สวัสดีครับพระประกวดหมายเลขสองร้อยเก้าครับ องค์นี้นะครับมีลักษณะเนื้อขาวแบบขาวน้ำนมนะครับ หรือจะไปทางกลุ่มปูนเพชรใบหน้าเนี่ยก็คือกำแพงเพชรเลยครับสุโขทัยหน้าเสียมนะครับเกศทะลุแบบผ้าซุ้มอกผายแบบผอมนะครับฐานเขียงนะครับดูมาเยอะแล้วเหมือนกันครับโดยคุณสมบัติภายนอกในตรงหมดนะครับแล้วก็ ลักษณะของเห็นไหมครับเราจะเห็นได้ว่ากรอบกระจกฝั่งนี้ตรงมาแล้วจะหักโค้งลงเล็กน้อยเวลาตัดลงมานะครับ ลักษณะอกเนี่ยลักษณะอกผายนะครับแข้งสันชัดเจนนะครับ เนื้อขาวนะครับด้านหลังก็ มีลักษณะที่ค่อนข้างเรียบนะครับ พระเราจะเห็นได้ว่าดูเป็นพระยุคปลายครับเนี่ยกรอบเส้นได้นะครับ ที่เป็นเนื้อนูนขึ้นมาเนี่ยนะครับนี่คือเป็นกรอบนะครับอีกชั้นหนึ่งในการแกะแม่พิมพ์นะครับ เราจะเห็นได้ว่านะผิวเนี่ยก็คือจะขาวนะครับเนื้อลักษณะนี้เขาเรียกมวลสารจะละเอียดนะครับก็คือจะเล็กเนี่ยเราเห็น พระซุ้มกอกำแพงเพชรเนี่ยมีอยู่นะครับแต่เนื้อจะละเอียดนะเป็นความตั้งใจแล้วของการสร้างเพราะเราจะเจอส่วนใหญ่เนื้อขาวลักษณะนี้จะไม่ค่อยเจอมวลสารครับแต่นี่ยังมีอยู่บ้างอยู่เป็นธรรมชาติและลักษณะการหดยุบเนี่ยก็จะเป็นลักษณะสวยงามนะครับ นะครับมีนะครับมีอยู่แต่ขาวเนี่ยคือขาวเรียกว่าขาวน้ำนมนะอย่างเงี้ยนะครับขาวน้ำนม นะครับลักษณะจนไปถึงปูนเพชรเนี่ยนะครับลักษณะแบบนี้ ซุ้มเนี่ยมีหดบ้างนะครับแต่ว่ามีไม่เยอะนะครับแล้วก็ เป็นเนื้อที่มีความสวยงามนะครับหลายคนชอบเนื้อลักษณะนี้เพราะว่า ดูแล้วเป็นพระที่นะครับมีความขาวสะอาดและพิมพ์ก็อยู่ในกลุ่มพิมพ์ที่ถูกต้องด้วยนะครับ